ดับเครื่องนั่นน่ะ ตอนนี้เรากันอยู่นะคะเดี๋ยวพามาดูวัดนะคะ นี่ ข้างในนะคะ นี่ไงแก้ม <laughs> พระปางลำพึงวันศุกร์วันเกิดแม่อยู่นี่เองสาธุ ค่ะ ดูข้างในนะคะ ไม่ได้เข้าไปนะคะเข้าไปไม่ได้เพราะยังไม่เสร็จนี่ สวยไหมคะ พาเพื่อนมาชมดูวัดนะคะ นี่ไงวันพฤหัสวันเกิดหนูลูก เรียกว่าพระปางสมาธินะคะเมื่อกี้พระปางลำพึงนะคะ ดูสิสวนต้นไม้ดอกไม้สวยงดงามมากค่ะ
วันพุธ
พระปางอุ้มบาทนะคะวันพุธ
กลับไปทำนอนดิ
แก้มกระเป๋าแม่อยู่รถ
ปาง
พระปางสายญาตินะคะวันอังคารค่ะ ดูข้างในสวยงามมากนะคะ
ดอกเข็ม
ดอกเข็มค่ะอันนั้นดอกดาวเรืองลูก
พระปาง
พระปางอะไรคะ พระปางห้ามญาตินะคะวันจันทร์
ต่อไปต้องเป็น
และองค์สุดท้ายค่ะ
วันอาทิตย์ อ่านไม่ออก
ไปที่รถลูกพระปาง ถวายเนตรนะคะวันอาทิตย์ ดูข้างในนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อยู่พุทธรูปข้างบนด้วยนะคะ งดงามมากๆค่ะยังไม่เสร็จนะคะเข้าไปยังไม่ได้ รอบๆนะคะจะเป็นสระ เอาไว้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะพากัน พามาชมอีกรอบนะคะ นี่จะเป็นบริเวณวัดนะคะ ป่าร่มรื่นดีมากๆเลยค่ะ มีวันหนึ่งก็คือวันเสาร์นั่นเองนะคะที่เรายัง เครื่องบิน <laughs> แต่ชอบต้นนี้มากเลยชอบต้นนี้มากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เครื่องบินนะคะ <laughs> อ๋อทำไมกล้องไม่โฟกัสเนี่ย ถ้าภาพลางบ้าง ไม่ชัดบ้าง ขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณในการรับชมนะคะ